สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยการงาน แล้วก็การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีน ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 ชาวราศีมีนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง นะคะ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมดเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ดูแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ที่มินอยากจะบอกคือคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ไพ่เนี่ยแม่หมอว่ามันดีมาหลายคลิปอย่างต่อเนื่องและราศีมีน ดาวพฤหัสนะคะกำลังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง จะได้รับอานิสงส์หลายอย่างเลยละราศีมีน อย่างแรกเลย ราศีมีนมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวประจำตัวเนาะ นะคนที่จะคู่ควรนะคุณไฮราแฟนนะคะ เป็นไพ่พระเนาะ จะต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอคุณนะคะ ความเสียสละเหมือนคุณเพราะว่าคุณมีดาวพฤหัสเป็นคนใจดี เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ คนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะคะ เขาจะรีไทายไปจากชีวิตเราเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคุณอาจจะเคยตกอยู่ในความเสียใจเพื่อนๆ5ถ้วยเนี่ย นะคนที่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นคุณค่าของความรักของคุณเลย5เหรียญเนี่ยมันช่างโดดเดี่ยว ช่างน้อยใจเหน็บหนาวเหลือเกินนะคะ เห็นไหม มีแฟนเหมือนไม่มี ไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหนก็ได้มาคือความขาดทุน แม่หมอไม่อยากพูดอย่างนี้คือ เอาเป็นว่าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่า5เหรียญคือ น้อยใจสูญเสียนะคะ แล้วก็ เจ็บปวดเหน็บหนาว มีแฟนเนี่ยเหมือนไม่มีเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยดูแล ไม่เคยมีความเมตตา นะคุณเป็นความรักที่ The Empress พร้อมที่จะให้ความรักความซื่อสัตย์จริงใจ ดูแลเขาเหมือนลูกดูแลแม่นะคะ เพราะ The Empress เนี่ยเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสที่รักเขาด้วยความจริงใจ นะแม่หมอว่าเขามากกว่าตอนนี้คุณอาจจะนั่งเสียใจ แต่นานไปนะคะ เพื่อนๆเขามากกว่าที่จะมานั่งเสียอกเสียใจว่า เขาสูญเสียสิ่งที่มีค่า แต่ทำไมบางครั้งนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าของเราเลยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาก็ปล่อยเขาไปนะคะ ไพ่นะคะ นางฟ้าออราเคิลบอกว่า free yourself คือการ ปลดตัวเองออกมา คือการหลุดจากวงโคจรนี้นะคะ นะออกไปเลยนะคะ คุณพร้อมที่จะเจอแล้วความรักครั้งใหม่ New Love คนที่เป็น soulmate คนที่ใช่สำหรับเรานะคะ มาแล้วนะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ บ่งบอกสถานการณ์ว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ได้พบใครที่เป็นมิตรไมตรี มอบแห่งถ้วยไมตรีจิตให้กับเรา ความรักความเมตตาความเอื้ออาทรมา เป็นความรักที่พึงหวังได้คือความมั่นคง สี่ไม้เท้าคือการมั่นคงนะคะ หรือพูดเรื่องอนาคต บางท่านอาจจะถึงขั้น มั่นหมายหรือไม่ก็พูดอนาคตนะคะ ไม่ใช่คุยกันเล่นๆนะคะ ตรงนี้นะสองถ้วยคุณก็คงมีใจ เขาก็คงเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นสองถ้วยคงไม่เกิดขึ้น The Sun คนนี้อาจจะเป็นคนหน้าตาดี โปรไฟล์ดี มีชื่อเสียง หรือทำให้เรายิ้มได้ หรือคนที่อายุต่างกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าเขาอายุเท่าคุณหรือมากกว่าแปลว่าหน้าเด็ก เป็นคนโดดเด่นนะคะ เพื่อนๆนำความสุข ความสดใสที่คุณ จะต้องได้รับนะคะ สิ่งที่ดีๆแล้ว The Emperor กับ Empress นะคะสองใบนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าคู่อุปถัมภ์คู่กัลยาณมิตร คู่วาสนาบุพเพสันนิวาสที่เราได้เจอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นตัวเชื่อมให้พวกคุณได้พบเจอกัน เพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้ความรักที่ดีๆนะคนที่คุณคู่ควรหนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่ของความรักของสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหมดวิบากกรรมสักทีนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วการเงินหมอไม่รู้เหมือนกันว่า คุณมีโอกาสได้เงินก้อน มีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุน เรื่องงานก็รู้สึกว่าเอ้ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วงนี้มากๆเลยนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างก็ดี อุปสรรคปัญหาที่มากมายมันจะคลี่คลาย นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้มรดกตกทอดได้รถนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้บ้านได้คอนโดหรือปรับเปลี่ยน นะคะ ต่อเติมบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือรอขายที่ขายทางก็ได้10เหรียญขึ้นมา การเงินการทองมั่นคง ประสบผลสำเร็จ ใครที่ทำงานในแสงสีเสียงเช่นเป็นดารานักร้องยูทูบเบอร์หรือนะคะทำงานออนไลน์นะคะ คนเริ่มติดตามเมื่อก่อนนานๆไปมันจะเริ่มบูมเริ่มมีชื่อเสียง นะคะ โดดเด่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ ตรงนี้บางคนนะ มีโอกาสได้เดินทางไกลได้ Chariot นะคะ หรือเดินทางต่างประเทศหรือไม่ก็ได้เดินทางไปทำบุญทำกุศลนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะไพ่คุณออกมาในโทนดีมากๆ ส่วนเรื่องงานนะคะ ที่หมอบอกนั่นแหละ นะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ บางคนเดินทางแล้วก็ได้มีโชคลาภด้วย มีเงินก้อนเข้ามา ค้าขายธุรกิจก็รุ่งช่วงนี้นะคะ มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ของชีวิตของคุณ นะคะ สิ่งต่างๆมันจะคลี่คลายด้วยผลบุญกุศลของคุณแท้ๆเลย นะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้งหรือทรัพย์สินเงินทองที่ขาดขาดเขินๆมันจะเริ่มมีเข้ามานะคะ แต่ว่าหมอขอพูดเรื่องนึงนะ คำว่ามีบางคนต้นทุนต้นบุญถูกไหมคะ ความพยายามของเราก็แตกต่างกัน นะแต่ว่าไพ่ตรงนี้ได้รับพลังงานขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่ออกมาเนาะนะคะ ตรงนี้บางท่านอาจจะเริ่มขยับดีทีละนิด บางคนอาจจะดีมาแล้วอาจจะเป็นอย่างที่พูดแล้วก็มีนะคะ ทีนี้มาดูความรักที่ผ่านมานิดนึง ราศีมีนอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยกันเองนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเรา Chariot กรกฎลัคนากรกฎ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางการขนส่งเกี่ยวกับรถก็ได้นะคะ พฤษภลัคนาพฤษภนะ ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง10ไม้เท้า6ไม้เท้า 10ไม้เท้าขออภัยกับ10ดาบ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน นะคะคิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อะไรที่เคยอ่านแล้วแม่หมอจะไม่อ่านซ้ำนะคะธาตุที่อ่านแล้ว The Fool นะคะ7ดาบเนาะ นะคะ4เหรียญ4เหรียญค่ะเพื่อนๆเหมือนคนที่เขากักความสัมพันธ์พอคุณจะห่างไปเขาก็เหมือนทำท่าจะกลับมาและสี่เหรียญยังบ่งบอกที่คนที่รักแต่ตัวเองเขาไม่เคยคนที่รักตัวเองนี่เป็นยังไงคุณรู้ไหมคะเช่นเขาไม่เคยมองเห็นความผิดพลาดของเรา นะคะกรรมมันคืออะไรคะกรรมก็คือการกระทำ นะคะแม่หมอว่าคุณจะหมดทุกข์หมดโศกกับคนคนนี้แล้วพอแล้วคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อย่างน้อยก็เริ่มกับตัวเองนะคะสี่เหรียญคือการรักตัวเอง คนที่รักแต่ตัวเองนะคะไม่เคยมองเห็นว่าเราผิดเราพลาดอะไรยังไงนะคะตรงนี้เนาะ นะคะมีแต่เราที่ผ่านมานะคะเจ็ดดาบเป็นสภาวะที่ระแวงหึงหวงหรือไม่ก็คือแอบทำอะไรลับหลังเรานะคุณอึดอัดมากเลยกับความรักที่ผ่านมา กดดันอึดอัดคุณเห็นไหมมัดตามัดแขนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตรงนี้ คุณอยากจะเป็นอิสระอยากหลุดตรงนี้10ดาบมีความรักเหมือนไม่มีเลยเหนื่อยเยอะเขาแทงเราข้างหลัง นะคะตรงนี้นะ เราเหนื่อยแสนสาหัสกับคนคนนี้หรือว่าบางท่านนะคะที่ผ่านมา มีคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีคนไม่สบายจะเป็นคนในครอบครัวคุณนะคะ ที่ผ่านมามีการเสียเงินเสียทองได้ด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะตรงนี้ขึ้นมานะคะและความรัก The Lover เป็นความรักที่มันไม่ใช่มีเราคนเดียวเพราะว่าบวกกับ8ดาบ7ดาบ10ดาบนี้เขาเรียกว่าความรักที่ เขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะทำให้ความสัมพันธ์คุณอยากว่าหนักคุณเหนื่อยอยู่คนเดียวพยายามอยู่ฝ่ายเดียว รักเขาอยากเป็นครอบเป็นครัวหรือคิดว่าประคับประคองแล้วแต่มันไปไม่รอดเป็นสภาวะที่ทนอยู่หรืออยู่ทนหรือหนักเหนื่อยสเตนนะคะคุณเป็นยอดหญิงเลยล่ะราศีมีนไม่มีใครอดทนเก่งเหมือนคุณอีกแล้ว แต่อย่าลืมนะคะคุณเป็นคนมีบุญวาสนาอะไรที่มันไม่ใช่มันต้องจบไปคุณจะเริ่มเข้าใจเริ่มรักตัวเองนะคะตรงนี้นะถ้าบางท่านไม่ใช่มันจะจบไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้แล้วคุณเริ่มคิดได้ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนจะเดินหน้ากับตัวเองอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากกว่า นะ ทีนี้มาดูตัวตนนะคะของคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยนะคะ และก็ของคนที่คุณมีประเด็นนี่แหละค่ะมาส่องดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง The Judgment นะคะใบแรกเลย8ไม้เท้า คิงเหรียญ7เหรียญ4ดาบ6ถ้วยนะคะไนท์ถือดาบ7ดาบ นะคะไพ่พระ Hierophant High Priestess The Hangman The Devil นะคะ The Tower มาดูฝั่งเขากันนะคะเพื่อนๆ ความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมออ่านตามไพ่นะ6ถ้วยถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับคุณว่าเขาจะวนกลับมา เขานึกถึงคุณ เขากำลังส่อง แปลว่าตัวตนของเขานะคะ คนที่มีประเด็นคงไม่ตรงกับทุกคนนะ แม่หมอจะอ่านแค่ตามไพ่ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะไปวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ เช่นเพื่อนเก่า คนดิวเก่า คนเคยคบเก่า นะคะ ได้หมดเลยตรงนี้นะคะ และความสัมพันธ์นี้กลับไปคบกันแม่หมอพูดเลยค่ะ The Devil เขาเป็นคนเจ้าชู้ ถ้าเขาไม่เจ้าชู้ก็อีกคนนึง ความสัมพันธ์มันก็ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงนะ ตรงนี้นะ The Tower นะคะ ขึ้นมาด้วย ความสัมพันธ์แม่หมอว่าน่าจะไปไม่รอด นะคะ ตรงนี้นะ ไปเจอความรักที่ไม่ชัดเจนเหมือนกัน หรือคุณอาจจะเคยเป็นแฟนเขา อยู่กันมานานเป็นครอบเป็นครัวแล้ว นะคะ เขาเจ้าชู้เพื่อนๆ The Devil เขาก็จะไปเจอคนที่เป็นเจ้าชู้เหมือนกันนะเขา นะคะ เป็นความรักที่ แอบทำอะไรลับหลังกัน แอบแทงกันข้างหลัง มันเป็น judgment คือไพ่เวรกรรมนะคะ แต่แม่หมอไม่อยากให้ใครมาแช่งตรงใต้ตรงนี้นะ นะคะ บางคนบอกว่านะถ้าเขาทำไม่ดีแล้วเวรกรรมเขาจะได้ไหมได้ทุกคนค่ะ ทุกคนได้รับผลทั้งดีและผลไม่ดีที่เรากระทำอยู่นี่แหละค่ะ ดีไม่ดีมันย้อนสอนหาเราทุกคนเพียงแต่ มันจะย้อนมาถึงวันไหนเวลาใดในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้ามาแล้วมันจะแสดงแสนยานุภาพให้เจ็บปวดและเสียใจมากๆเลยมินบอกเลยนะคะ ตรงนี้ เขาจะได้รับผลของกรรมที่ทำนะคะ ตรงนี้ก็ปล่อยเขาไปเนาะเขาก็เจ้าชู้ นะคะ ตรงนี้บางคนไปเจอสิ่งเก่าๆ ไปพบคนเก่าเพื่อนเก่าคนคุยเก่าก็ได้แต่ความสัมพันธ์แม่หมอว่าน่าจะไปไม่รอดเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นการปรับตัวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะ มันไม่โอเคนะคะ ตรงนี้นะ อ่านตามไพ่นะ ทีนี้คนโสดคนที่คุณจะเจอ คนคนนี้จะเป็นพ่อพระแม่พระเป็นคนใจดี เป็นคนที่รอคอยคุณอย่างอดทน นะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่โอเค อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศเป็นคนเดินทางบ่อย เป็นคนโปรไฟล์ดีเลยค่ะ The Star เนี่ยนะคะ แล้วก็แม่หมอบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บเคยพังมา เคยเสียใจมานะคะ ตรงนี้ และบางกรณีบางท่านอาจจะเป็นคนเดิมๆได้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ มาดูกันเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง บางคนเจอคนที่อายุแตกต่างคุณนะคะ อายุน้อย มาดูกันนะคะ เขาคิดและรู้สึกไงคุณบ้าง ไม่ว่าคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะหนึ่งถ้วยนะ คิงถือถ้วย 9ดาบนะคะ Hierophant Queen ถือไม้เท้า King เหรียญ Strength นะคะ2ถ้วย3ดาบเนาะ นะคะแล้วก็10ไม้เท้า Justice นะคะ Queen เหรียญแล้วก็ไพ่ The Empress ว้าว มาดูกันนะคะตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น Emperor ตรงนี้ไพ่คุณ Empress ตรงนี้ เอาคนโสดก่อนนะหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ นะที่มี คนที่กำลังคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะตกลงเป็นแฟนกันหรือเพิ่งเจอหรือโสดสนิทมานานหมออยู่ในสถานะเดียวกันนะคะ คนที่คุณเจอหรือคนที่นะคะคุณกำลังคุยอยู่นี้เขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนให้ได้เจอคุณเพราะเขาเหมือนเขาอาจจะเคยโดดเดี่ยวหรือเคยเหงาอะไรบางสิ่งมาแต่มาเจอคุณมันเหมือนคนที่มาเติมเต็มให้กันและกันคุณจะรู้ได้ในสัญชาตญาณของกันและกันว่าคุณคือโซเมตนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คนคนนี้นะคะเขาก็เป็นคนที่เลือกคนหนึ่งแหละช่างเลือกพวกเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วเหล่ถูกไหมก็โปรไฟล์ดีหน้าตาดีเหมือนคุณ นะคะตรงนี้แล้วเขายังบอกว่า คุณคือคนที่ใช่เห็นไหมคะคู่คิงกับเหรียญขึ้นมาเลย นะเจอกันแล้วเราจะรุ่งเราจะร่ำรวยและเราจะมีอะไรที่คล้ายกันนะแล้วเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสื่อถึงกันได้สองถ้วยแต่คนนี้เป็นคนขี้กังวลหน่อยๆนะคะหรือไม่ก็คุณก็ได้นะเพราะว่ามีคนที่เคยเจ็บเคยเสียใจมาถูกไหมคะ เคยผิดหวังมานะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้รีบร้อนแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาจะพยายามเพื่อคุณเดชรวดพยายามให้เห็นว่าคุณมีค่า คู่ควรแก่ความรักของเขานี่แหละค่ะคนที่เขารักเราเขาต้องพยายามเพื่อเรา และพยายามปรับตัวซึ่งกันและกันด้วยแต่ไม่ใช่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยมานานละไม่ได้เห็นไม่ได้รับมารู้เลยว่าใจเราเป็นยังไงเจ็บยังไงฉันรักแต่ตัวเองฉันคิดว่าฉันดีฉันใช่ฉันถูกก็พอไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ นะผู้คุณอาจจะได้ไปไหว้พระหรือทำบุญร่วมกันก็ได้ถ้าเจอกันนะคะสร้างบุญสร้างวาสนาต่อกันนะคะตรงนี้เขาบอกคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะด้วยนะ ทีนี้เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะทีนี้มีคนมีประเด็นแล้ว คนมีประเด็นนะคะแม่หมอบอกเลยว่า นะเขาอยากหวนกลับมานะ อยากหวนกลับมานะคะอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกเพราะว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีๆที่เคยให้ เคยดูแลเขาดีจัตติคือการชั่งใจเกิดการเปรียบเทียบคุณเป็น Empress ที่ดูแลเขามากโดยเฉพาะคุณเป็นแฟนกันมาก่อนเป็นครอบครัวกันมาแล้วด้วยเนี่ย นะเขาจะ เครียดเขาจะคิดเยอะคิดมากในสิ่งที่เขาทำนะคะตรงนี้แต่อย่าลืมนะคะว่า บางช่วงที่เขาโดดเดี่ยวแล้วเหงาเขาอาจจะคิดถึงคุณ นะคะในสิ่งที่คุณดีแต่ คุณนะคะเหมือนคุณที่ส่องกระจกกับเขามานานแม่หมอแค่เช็ดกระจกบานเดิมให้ชัดขึ้น นะคะว่าดูให้ดีว่าเขาเปลี่ยนแปลงไหมถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแม่หมอว่าคุณพอละคุณเริ่มตื่นรู้คุณเริ่มรับรู้แล้วคุณอยากได้โอกาสใหม่อยากได้สิ่งใหม่ถ้าเป็นคนเดิมคุณต้องเปลี่ยนแปลงคุณเพราะว่าเราเหนื่อยกับเขามาเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะมาดูความรักกันบ้างนะคะ ความรักในเดือนเมษาเนาะของชาวมีนนะคะ The Star คุณบอกคุณเยียวยาหัวใจแล้ว คุณรักที่จะอยู่กับตัวเองมีความสุขมีความสบายใจมีดวงดาวแห่งความหวังที่งดงาม ที่คุณรักใครสักคนคุณก็อยากได้ความรักไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆอะไรที่มันไม่เป็นจริงมันไม่ใช่คุณพอแล้วนะคะคุณตื่นรู้คุณอยู่ตัวเองคุณเริ่มสบายใจนะคะคุณจะฉายแววความสวยของคุณออกมาแม่หมอเลยบอกเลยว่าชาวราศีมีนเป็นคนสวยนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้อะไรที่มั่นคงกับคุณ8ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้า The Empress เราจะนั่งบนบัลลังก์ของเราอย่างเลอค่าใครรักเราเขาจะตามหาเรานะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพามาจะคัดกรองคนที่ใช่ให้กับเรานะคะเพื่อนๆช่วงนี้คุณชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระก็ไหว้นะมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคะหรือมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้นะไพ่อ่านสลับกันได้นะคะ ความรักมันถึงเวลาแล้วที่อยากให้และได้รับพอๆกันไม่ใช่คุณให้อยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเช่นขอโทษก่อนคิดถึงก่อน รักนะนู่นนี่นั่นมีแต่คุณตลอดเวลานะคะความรักมันต้อง balance นะคะ อาจจะมีคนเดิมๆเนี่ยค่ะกลับมาขอโอกาสคุณแต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าจะเอายังไง นะแต่แม่หมอว่า คุณ จะมีคนใหม่เข้ามาแล้วที่ดีและงดงามกับคุณมากๆนะคะ ความรักเนาะอะนะคะ บางคนนะคะมีปัญหาทาง คุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องสภาวะแวดล้อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เราพวกเรามีปัญหากันด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ The Wheel of Fortune เนาะคุณ จะได้พบความรักที่โชคชะตาวาสนา <coughs> จะนำพามานะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความรักที่ดีๆนะคะได้เจอคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ10ถ้วยนะคะ ว้าวใต้สำรับเป็น10เหรียญ ชาวราศีมีนลัคนามีนความรักโซเมตคู่แท้คู่กัลยาณมิตรของคุณจะมาแล้วคนโสดหรือคุณจบกับใครมานานมาพร้อมกับ การเงินการทองคุณก็เริ่มดีได้มรดกผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหรือฐานะการงานการเงินที่ขยับขึ้นดีขึ้น นะคะหลังเมษามันจะเริ่มดีแล้วนะบางคนดีมากบางคนดีน้อยมันแล้วแต่ดวงชะตาใครแล้วก็ฐานบุญของเราไม่เหมือนกันถูกไหมคะอันนี้นะ นะคะไพ่มันเด่นมากจะมีคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณมาดูกันนะคะ โชคชะตาวาสนาจะนำความรักที่ดีมาให้คุณเป็นคู่ Emperor Empress นะคะในนี้ก็มีนะคะตรงนี้นะคะ ให้ดูเลย อันนี้เปิดสดนะคะอันนี้ที่ฐานเปิดรอนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะอยู่ระหว่างกึ่งกลางโชคชะตาวาสนาจะนำพาคู่กัลยาณมิตรมาให้คุณเขาอาจจะเป็นคนไกลคนเดินทางบ่อยคนต่างชาตินะคะหรือเพื่อนของเพื่อนนำพามานะคะหรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองจะส่งคนนี้มาให้นะคะพวกคุณเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะคะเพื่อนๆถึงเวลาแล้วบุญกุศลจะนำพาความรักที่ดีๆมาให้เรา เพราะคุณเป็นคนที่น่ารักเราสมควรแล้วที่จะได้เจอความรักที่ดีๆและเมตตาและเกื้อกูลกันและกันเข้ามาเติมเต็มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน นะคะตรงนี้ใครที่รอเดินทางใครที่รอเจอกันจะมีโอกาส ใครที่รอความรักที่ใช่สำหรับเรามาแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ส่วนบางคนนะคะมีคนอยากจะขอโอกาสคุณนะแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ และไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณอย่างเดียวได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเขาด้วยว่าเขาจะเปลี่ยนไหม นะคะ ตรงนี้เนาะเพราะเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะหัวใจมีดวงเดียวนะคะเพื่อนๆอย่าให้ใคร ทำให้เราเจ็บและเสียใจอยู่ตลอดคนเราผิดพลาดได้ นะคะแต่ไม่ใช่ผิดจนเป็นคือผิดซ้ำผิดซากอะคนที่ให้โอกาสนะคะเขาก็ให้ ส่วนคุณที่ขอโอกาสกับเขาโอกาสไม่ได้มีเสมอไปคุณจะได้มาร้องขออยู่ตลอดเวลาแล้วคุณก็ไม่เคยทำให้มันดีขึ้นถูกไหมคะ ชาวราศีมีนอะ ขอไพ่การงานการเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีด้วยบุญกุศลของคุณหมดเลยตอนนี้บุญกุศลจะมาตอบแทนไม่ว่าจะเรื่องความรักและหน้าที่การงาน นะคะทีนี้หมอขอดูการงานนะคะ การงานการเงินอะไรที่มันย่ำแย่เรื่องงานมันจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆหรือบางท่านเริ่มดีแล้วจะได้ฉลองบางสิ่งบางอย่างจะได้รับชัยชนะเพื่อนฝูงก็รักใคร่เมตตามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาการพูดการคุยการเจรจานำสิ่งที่ดีมาให้เรา หนึ่งดาบคือความที่ชัดเจนและความจริงถ้ามีปัญหาคุณจะเคลียร์ได้ นะคะตรงนี้นะ นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนอุปถัมภ์แม่หมออยากให้คุณไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆที่ท่านเก่าแก่โบราณนะคะพระพุทธรูปองค์ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนะอันนี้แม่หมอบอกก่อนถ้าเราศรัทธาแต่นี้แม่หมอขอแนะนำเพิ่มนะคะว่า ไปไหว้ที่ท่านเก่าแก่โบราณที่ท่านอายุหลายๆปีก็ได้นะคะตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไหว้ใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะหมั่นทำบุญนะคะตรงนี้ นะคะ Temperance มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะตรงนี้นะ ไพ่ดวงชะตาคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ The Sun ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ความสดใส การเงินการทองดีขึ้น ได้รถใหม่ ได้บ้านได้คอนโด มีโอกาส นะคะ รีโนเวทตึกหรือบ้านใหม่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆขออภัยค่ะ โอ้มาขอโทษนะคะ ปัดไปโดน มือปัดไปโดนค่ะ นะคะ เป็นการเดินหน้าสู่ชัยชนะของคุณ งานที่คุณทำมานาน มีโอกาสที่หวังผลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้นะคะ ตรงนี้นะ ได้เดินทางด้วยนะคะ Judgment หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับคุณได้รับทรัพย์ได้รับมรดกผู้หลักผู้ใหญ่ เอื้ออาทรนะคะ 10ถ้วยเป็นคนที่เติมเต็ม มันถึงเวลาแล้วที่คุณเป็นเสาหลักครอบครัว คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆ นะคะ ตรงนี้นะ หนึ่งถ้วยได้โอกาสใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ใครที่รับราชการรัฐวิสาหกิจ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ตรงนี้นะคะไพ่แห่งความสำเร็จแห่งความสว่างมาแล้ว รายจ่ายทุกคนมีอันนี้แม่หมอไม่พูดนะคะ แต่รายได้ของคุณเต็มมาหมดเลย9เหรียญ10เหรียญ ได้เงินก้อนนะคะ ตรงนี้ และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีแต่สิ่งที่ดีๆ นะคะ10ไม้เท้า งานเยอะภาระหน้าที่นะคะ คุณก็จัดเต็มเงินก็มาเยอะนะคะ เพื่อนๆยังไม่แผ่วเลยงานเยอะแต่เงินทองก็เต็มเหนียวเลยนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาลุยงานได้แล้ว โอกาสรวยโอกาสดีประสบผลสำเร็จมานะคะ ด้วยบุญกุศลด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความที่คุณมุ่งมั่นนี่แหละค่ะ อ่ะให้หมอขอไพ่สรุปและแนะนำนะ10เหรียญนะคะ ขึ้นมาเลย เงินเป็นนะคะ เห็นไหมคะ เงินเรียงตัวกันเลย โอ้โหนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้เงินก้อน หรือค้าขายประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ มาแล้วนะคะ2ถ้วยนะ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวพันทำให้เราอบอุ่นใจทำให้เราเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะหัวใจและทรัพย์สินเงินทองคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนเรา นะคะ support ความรู้สึกกันนะคะ ตรงนี้มาแล้วนะ คะ Queen เหรียญ ท่านใดที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยคุณจะกลับมารักตัวเอง นั่งบนบัลลังก์ของเราพอละ ไม่ตามใครละ ไม่ทำเพื่อใครละ คนที่ไม่เห็นคุณเห็นค่าของเรา นะคะ มีโอกาสได้พบความรักครั้งใหม่คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์ เป็นคนที่เข้มแข็งกว่าผู้ใดนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะคะ มีคนที่ถูถ้วยไมตรีมิตรภาพที่ดีมาให้คุณแล้วนะ ความรักโอกาสใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วค่ะคนโสดมีโอกาสพบรัก นะความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เอื้ออาทร เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา แต่ถ้าท่านใดที่มีแฟนแล้วเหมือนไม่มี คุณจะเริ่มมองอะไรใหม่ๆ พอแล้วกับความสัมพันธ์นี้เข้าสินไม่เสมอเราก็ปล่อยไป คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆนับจากนี้ ขอบคุณมากมายค่ะ ราศีมีน ลัคนามีน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวก็คือนะคะหลังวันที่3 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆแม่หมอถึงจะเปิดรับดูดวง สวัสดีค่ะ